สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าสส วอล์คเอ๊าท์ได้หรือ ท่านผู้ชมครับ ผมแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ว่าจะมีบุคคลที่อ้างว่าเคยเป็นสสมาแล้วหกสมัย และยังเป็นอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่ง พูดออกมาเต็มปากเต็มคำในระหว่างการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันพุธที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่ผ่านมาว่า ผมขอ walk out และหลังจากนั้นก็ได้มีสสฝ่ายค้านทยอยกันเดินออกจากที่ประชุมสภาจนเกือบหมด ท่านผู้ชมครับ ที่ผมบอกว่าแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ก็เพราะนึกไม่ถึงว่านักการเมืองที่คร่ำวอดและเชี่ยวกรากขนาดนั้น จะมาตกม้าตายด้วยคำพูดเพียงประโยคเดียวที่ว่า ผมขอ walk out มันช่างตรงกับคำพังเพยโบราณที่ว่า ก่อนพูดเราเป็นนาย แต่เมื่อพูดไปแล้วคำพูดเป็นนายอย่างไรอย่างนั้นเลยทีเดียว ทั้งนี้ก็เพราะว่าคำพูดที่ว่าผมขอ walk out นั้น ได้รับการบันทึกไว้ในบันทึกการประชุมสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเรียบร้อยแล้ว และมันจะอยู่อย่างนั้นไปจนชั่วลูกชั่วหลาน ซึ่งจะเป็นการประจานตัวเองไปตลอดว่าสสท่านนั้น ไม่เคารพต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญในการมีสภาผู้แทนราษฎร ไม่เคารพต่อตัวเองในฐานะที่เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย และที่สำคัญไม่เคารพต่อประชาชนที่อุตส่าห์ลงคะแนนเลือกตัวเองมาทำหน้าที่ในสภาสสท่านนั้นอาจจะรู้สึกเอาเองและอ้างว่า มันก็เป็นเกมการเมืองที่ต้องการจะทำลายความน่าเชื่อถือของสสฝ่ายรัฐบาล และในขณะเดียวกันก็อาจจะเป็นการควบคุมการทำงานของฝ่ายรัฐบาลไปในตัว แต่ท่านอาจจะลืมไปแล้ว ว่าท่านกำลังประชุมสภาผู้แทนราษฎรและกำลังทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่กำลังเล่นเกมการเมืองที่จะสั่งสอนฝ่ายรัฐบาล เพราะนั่นไม่ใช่วิสัยหรือหน้าที่ของสส ที่จะทำในที่ประชุมสภาอันทรงเกียรติ และขอถามต่อไปว่าตามข้อบังคับการประชุมสภานั้น มีข้อไหนที่ระบุว่าให้สสเล่นเกมการเมืองโดยการประกาศ walk out จากที่ประชุมสภาได้ และถามว่าเมื่อท่านประกาศ walk out แล้ว มีใครได้ประโยชน์บ้าง นอกจากความสะใจ และถามต่อไปว่าเมื่อได้ความสะใจแล้ว ความเสียหายที่ประเทศชาติบ้านเมืองได้รับโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพลักษณ์ของสภาผู้แทนราษฎรของนักการเมืองที่ต้องสูญเสียไปนั้น มันคุ้มกันหรือไม่ สสท่านนั้นอาจจะคิดลำพองใจว่า หลุดคำพูดไปเช่นนั้นไปแล้วมันสะใจดี แล้วก็คงไม่มีใครทำอะไรท่านได้ ไม่ว่าจะเป็นการยื่นถอดถอนหรือแม้แต่ถูกตั้งกรรมการสอบสวน ขณะเดียวกันผมก็คงไม่บังอาจไปสั่งสอนท่านหรอกว่าการกระทำและคำพูดของท่านในวันนั้น มันไม่สมควรหรือผิดถูกอย่างไร แต่ผมมีสิทธิ์ที่จะฟ้องต่อประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของประเทศและเจ้าของภาษีอากร ซึ่งนำมาจ่ายเป็นเงินเดือนพร้อมทั้งสารพัดสวัสดิการ และสิทธิพิเศษหลายสิบรายการที่ท่านได้รับ ว่าการกระทำและคำพูดของท่านในวันนั้น ขัดแย้งต่อคำปฏิญาณตน ต่อหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ที่อยู่เหนือบัลลังก์ประธานสภาว่า ท่านจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการหรือไม่ เพราะการประกาศ walk out พร้อมทั้งชวนพลพรรคออกนอกที่ประชุมสภานั้น เท่ากับว่าท่านไม่ปฏิบัติหน้าที่และไม่ปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยใช่หรือไม่ ท่านผู้ชมครับ การประชุมสภาเป็นหน้าที่ที่สำคัญที่สุดในการเป็นผู้แทนราษฎร เพราะฉะนั้นการประกาศ walk out แล้วเดินออกจากที่ประชุมสภาเท่ากับว่าท่านไม่ยอมปฏิบัติหน้าที่ใช่หรือไม่ เมื่อท่านไม่ยอมปฏิบัติหน้าที่แล้วท่านจะเป็นสสและรับเงินเดือนต่อไปทำไม ก่อนหน้าที่ท่านสสท่านนั้นจะประกาศ walk out ก็ได้มีสสพรรคเดียวกันเสนอนับองค์ประชุมเสร็จแล้วก็ค่อยๆทยอยเดินออก จุดมุ่งหมายคือต้องการให้ไม่ครบองค์ประชุมที่เรียกว่าสภาล่มนั่นแหละ แต่พอประธานสภาประกาศว่าองค์ประชุมสภาครบ ก็ถูกสสฝ่ายรัฐบาลแก้ลำ โดยการเสนอให้ปิดอภิปรายท่านก็เลยประท้วง โดยการประกาศ walk out ฝ่ายรัฐบาลก็เลยได้ที โหวตอนุมัติพระราชกำหนดทั้งสองฉบับไปอย่างฉลุย ท่านผู้ชมครับ ในเมื่อต่างฝ่ายต่างเคี่ยวแบบนี้แล้วเนี่ย ท่านจะโทษใครล่ะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าสส วอล์คเอ๊าท์ได้หรือก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ